รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในฝันของใครหลาย ๆ คนค่ะ เพราะที่นี่มีน้ำทะเลที่สวยใส หาดทรายขาวสะอาด สายลมแสงแดดใด ๆ รวมกันแล้วดีมาก ๆ เลยจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าที่เกาะสมุยค่ะ นอกจากจะมีดีแค่ธรรมชาติที่สวยงามแล้ว ที่นี่นะคะยังเป็นสถานที่พักผ่อนที่เหมาะแก่การฟื้นฟูสุขภาพกันด้วยนะคะ และวันนี้แหละค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่นั่นก็คือ Wellness Tourism เที่ยวยังไงให้สนุกและสุขภาพดีไปพร้อมๆกัน สามารถติดตามได้จากรายการเมืองไทยดีๆวันนี้เลยค่ะ
ตอนนี้ต้องยอมรับค่ะว่ากระแส Wellness Tourism หรือว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวกลุ่มที่รักสุขภาพมากขึ้นค่ะ และประเทศไทยเราเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกจับตามอง โดยเฉพาะอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากมาย ที่สำคัญอากาศดีด้วย เหมาะสำหรับการพักผ่อนแล้วก็ได้ฟื้นฟูสุขภาพไปพร้อมๆกัน และวันนี้ค่ะทริปรักสุขภาพของเราจะเริ่มต้นกันด้วยความผ่อนคลายสบายเนื้อสบายตัว เดี๋ยวตามอ้อมมาเลยค่ะ และที่นี่ก็คืออโนดาตสปาค่ะ ตั้งอยู่ภายในโรงแรมโนราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปา แค่ได้เห็นบรรยากาศรอบๆ ก็รู้สึกผ่อนคลายแล้ว พอเข้ามาถึงค่ะ ก็จะมีน้องๆพนักงานคอยต้อนรับ พร้อมกับมี welcome drink ที่เป็นน้ำสมุนไพรให้เราได้ดื่มกันด้วย อย่างวันนี้ก็จะเป็นน้ำอัญชันมะนาว ต้องบอกเลยว่าสดชื่นมากๆค่ะ ทางเราก็เลยจัดไปหมดแก้วเลย เสร็จแล้วพนักงานก็จะมีการสอบถามข้อมูลของเรา ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลด้านสุขภาพ เช่น มีโรคประจำตัวหรือเปล่า ตั้งครรภ์หรือไม่ หรือว่าอยากจะให้โฟกัสจุดไหนเป็นพิเศษ น้ำหนักมือประมาณไหน ก็จะมีการสอบถามข้อมูลคร่าวๆนะคะ พอให้ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนของการนวดกันเลยค่ะ ความพิเศษของที่นี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือเราจะสามารถมองเห็นวิวทะเลได้ทุกห้องเลย เพื่อที่ลูกค้าของเราจะได้รู้สึกผ่อนคลายอย่างแท้จริง พอมาถึงนะคะเขาก็จะมีชุดให้เราเปลี่ยนเป็นอันดับแรกเลยค่ะ พอเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสามารถสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเลย เพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้พี่ๆพนักงานที่อยู่ด้านนอกทราบว่าเราทำการเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถเข้ามาได้เลย พอพี่ๆเข้ามาค่ะ ก็จะทำการล้างเท้าให้เรา เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการนวด เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมขึ้นเตียงไปนวดกันเลยค่ะ พอเรานวดเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ก็ถึงเวลาของความฟินแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะได้ลงอ่างจากุซซี่กันด้วยนะคะ ซึ่งวิวตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมดูเลยว่ามันดีมากจริงๆค่ะ เราได้แช่น้ำแล้วก็รับลมทะเลซีวิวอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าเวลาแห่งความสุขมักสั้นเสมอค่ะ ณ ตรงนี้เราจะมีเวลาแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ พอเสร็จจากตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดค่ะ
และตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องทรีทเมนต์สำหรับการทำสปาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อยู่กับน้องมิ้นนั่นเองค่ะ น้องมิ้นค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ถามเลยว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของการนวดเพื่อสุขภาพ หรือว่าทำสปาเพื่อผ่อนคลายมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ต้องตอนนี้นะคะก็ถือว่าได้รับความนิยมมากขึ้นกว่าปีที่แล้วค่ะเพราะว่าช่วงนี้นะคะเทรนด์รักสุขภาพกำลังมาค่ะ
ค่ะ และส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มานวดที่เราเนี่ยค่ะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติคะ
ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติมากกว่าค่ะที่มานวดที่นี่ค่ะ
อื ม ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะที่นี่เรามีการตอบโจทย์ลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยรูปแบบไหนกันบ้างเช่นการนวดมีกี่แบบสปามีกี่แบบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ในส่วนสปาของเรานะคะก็จะมีเป็น body massage ค่ะแล้วก็เป็น body treatment ที่มีของการสครับตัวแล้วก็การทำหน้าร่วมเข้าไปด้วยค่ะ
อืมแบบไหนที่เขาชอบที่สุดคะ
ถ้าจะเป็นแบบไหนที่ชอบที่สุดก็คงจะเป็น Anoda Signature Massage ค่ะเพราะว่าเป็น signature ของที่นี่ทรีทเมนต์นี้นะคะเรามีสาม step ในการนวดค่ะผสมผสานไปด้วยกันค่ะเป็นเราจะ
ค่ะ
warm ด้วยการนวดไทยไปก่อนค่ะหลังจากนั้นก็จะใช้น้ำมันเพื่อรีดเส้นเพื่อความผ่อนคลายให้แขกค่ะแล้วลงด้วยการประคบก็จะทำให้ผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ
อืมอันนี้คือจะขายดีสุด
ใช่ค่ะขายดีสุดเป็นที่เขาอยากลองว่าเขาเห็นว่าเป็น
อืม ค่ะ
signature ก็โอเคอยากลองอันนี้ค่ะ
เออพอลองแล้วเป็นไงบ้างคะ feedback จากลูกค้า
feedback ถือว่าได้รับ การตอบกลับได้ดีมากเลยค่ะ ลูกค้าก็ได้รับความผ่อนคลาย แล้วก็ได้บรรเทาอาอาการของความปวดเมื่อยได้ดีค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าในการนวดแต่ละครั้งใช่ไหมคะ มันก็ต้องมี oil น้ำมันใดๆค่ะ เราได้มีการนำเอาวัตถุดิบที่เป็น signature ของสมุยเนี่ยมาใช้ในผลิตภัณฑ์พวกนี้บ้างไหมคะ
ค่ะก็ signature ของสมุยก็จะเป็นมะพร้าวใช่ไหมคะ อย่างที่ของเราก็จะมีเป็นแพ็กเกจที่ชื่อว่า
ค่ะ
Coconut Lover ค่ะ ซึ่งในแพ็กเกจนี้นะคะ เราจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของมะพร้าวหมดเลยค่ะ ก็จะเป็น scrub ด้วย scrub มะพร้าวค่ะ แล้วก็นวดด้วยน้ำมันมะพร้าวค่ะ
อ๋อ ก็คือจริงๆ พูดถึงสมุยก็หนีไม่พ้นมะพร้าวแหละ แล้วก็เอาตรงนี้แหละมาใช้เป็นวัตถุดิบในการที่จะมานวดให้กับลูกค้าต่างๆ
ใช่ค่ะ
นั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวอยากจะให้น้องมิ้นได้ฝากถึงคนที่มาเที่ยวสมุยค่ะ บางคนมาสมุยใช่ไหมก็จะนึกถึงธรรมชาติมาเที่ยวทะเล แต่ใครที่เป็นสายรักสุขภาพแล้วก็อยากจะมาผ่อนคลายแบบนี้นะคะ แนะนำที่นี่เป็นหนึ่งในตัวเลือกได้เลยค่ะ
เชิญชวนนะคะ ทุกคนมาลองทำสปากันเยอะๆค่ะ นอกจากจะบรรเทาอาการความปวดเมื่อยแล้วก็ยังรวมไปถึงบรรเทาจิตใจให้มีสุขภาพที่ดีสุขภาพกายที่ดีด้วยขึ้นค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกกิจกรรมที่สายรักสุขภาพไม่ควรพลาด ใครชอบนวดแบบไหนก็สามารถมาเลือกแพ็กเกจที่เราถูกใจกันได้เลย ได้นวดผ่อนคลายแล้วก็ได้เห็นวิวที่สวยสุดๆแบบนี้นะคะ สบายทั้งกายแล้วก็สบายทั้งใจที่แท้ค่ะ นวดเสร็จก็ได้เวลาอาหารพอดีเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็แน่นอนว่าวันนี้เรายังคงคอนเซปต์ในการดูแลสุขภาพกันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเมนูเพื่อสุขภาพวันนี้จะเป็นอะไร แล้วจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ
หลังจากที่เราปรนนิบัติผิวกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ได้เวลาที่จะมาทานอาหารอร่อยกันแล้ว แต่ต้องอย่าลืมนะคะว่าธีมของเราวันนี้ก็คือเพื่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นอาหารก็จะต้องเป็นอาหารเพื่อสุขภาพกันด้วยค่ะ แล้ววันนี้อาหารที่อยู่ตรงหน้าของเราแน่นอนค่ะว่าถูกรังสรรค์ขึ้นมาเป็นอย่างดีโดยเชฟตานั่นเองนะคะ เชฟค่ะช่วยบอกหน่อยค่ะว่าเมนูตรงหน้าอ้อมชื่อว่าอะไรคะ
อ๋อครับผมตัวนี้ก็คือเป็นเมนูของ Herb Patty ของเรานะครับตัวนี้ก็คือเมี่ยงแซลมอนกับไข่ยางมะตูมนะครับ
ค่ะ วันนี้เราเสิร์ฟคู่มากับเครื่องดื่มด้วย
ครับผมก็เครื่องดื่มของเราก็เป็น Herb Patty เหมือนกันครับผม
อ่า
ครับผม
เพื่อสุขภาพทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเลยนะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราเริ่มจากอาหารกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เมี่ยงแซลมอนนะคะ เราเห็นได้ว่าวัตถุดิบค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะเชฟมีอะไรบ้างคะวันนี้
อ๋อตอนนี้เมี่ยงแซลมอนของเราก็เรามีพวกสลัดนะครับตัวนี้เป็นท้องถิ่นก็คือเป็นชาวเกาะสมุยที่ว่าเขาแบบปลูกเองเพาะเองโดยที่ไร้สารพิษครับผม
ค่ะ ชาวบ้านปลูกเองเลย
ครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นไข่ไก่ตัวนี้นะครับก็ของเราเป็นไข่ไก่บ้านเหมือนกันก็คือชาวบ้านท้องถิ่นที่เกาะสมุยนะครับผมส่วนมะพร้าวของเราก็
อืม
มาจากเกาะสมุยโดยตรงครับผม
ขึ้นชื่อมะพร้าวก็ต้องเกาะสมุยเรา
ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีสมุนไพรต่างๆด้วยนะคะ มีอะไรบ้างคะเชฟ
ครับผมก็คือจะมีพวกขิงหอมแดงนะครับมะนาวนะครับพวกนี้นะครับแล้วก็ซอสของเรานี่ก็คือเราจะเคี่ยวกับน้ำมะขามพวกน้ำตาลปี๊บก็เป็นของที่ว่าเป็นเพื่อสุขภาพโดยตรงเลยครับผม
อืมเราจะเห็นว่าซอสเนี่ยจะต่างจากที่เรากินเมี่ยงปกติ อันนี้คือเป็นสูตรสูตรเฉพาะของเราเลย
ใช่ครับผมที่นี่ก็เป็นสูตรของเราโดยเฉพาะอาหารของสปาเพื่อบำรุงสุขภาพโดยตรงครับ
โอเค แล้วก็เครื่องดื่มค่ะนิดนึง เห็นสีสวยๆแบบนี้เนี่ยทำมาจากอะไรคะ
เครื่องดื่มของเราตัวนี้นะครับก็คือเราจะมี แตงโมนะครับแล้วก็สับปะรดแล้วก็ใบบัวบกนะครับตัวนี้ก็คือเรามาปั่นร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้รสชาติมันก็คือ ดับกระหายความร้อนพวกนี้นะครับแก้ร้อนแก้กระหายอยากน้ำพวกนี้ก็คือทำให้บำรุงร่างกายก็คือช่วงนี้ก็อากาศร้อนอยู่แล้วครับก็ตัวนี้คือชูโรงเลยครับผม
อืม อืม สดชื่นแน่นอนนะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่ามีเป็นไซรัปเป็นน้ำเชื่อมเอามาให้ด้วยนะคะ
ครับผมตัวนี้ก็คือถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มรสชาติความหวานตัวนี้คือเราสามารถใส่เพิ่มลงไปได้ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องครับผม
ก็ชิมก่อนปรุงว่าสั้น
ใช่
<laughs> ขอชิมน้ำก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าร้อนๆแบบนี้น่าจะดับกระหายได้ดีนะคะ ชิมแล้วนะคะเชฟ
ครับผม
อืม มันหอมแตงโม หอมสับปะรด แล้วก็มีกลิ่นของใบบัวบกนิดนึง
ใช่ครับ
แล้วก็น้ำเชื่อมแทบจะไม่ต้องเลยเพราะว่ามันมีความหวานจากตัวผลไม้อยู่แล้วด้วยค่ะเชฟ
แตงโมก็เรามีความหวานอยู่สับปะรดก็หวานหอมอยู่แล้วครับแต่ว่าบางคนที่ว่าเราเพิ่มเข้ามาก็คือเพื่อแต่ละคนก็คือความชอบแตกต่างกันครับผม
อืม ค่ะ ไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่เนี้ยกำลังดีเลยทีเดียวคือความหวานจากธรรมชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ
ครับผม
คราวนี้ต้องขอลองชิมเมี่ยงแล้วล่ะค่ะเชฟ วิธีทานค่ะเป็นเหมือนเมี่ยงทั่วไปไหมคะ
ครับผม ครับผม
เริ่มจากตรงไหนบ้าง
เริ่มจากตอนนี้เมี่ยงตอนนี้ก็เราต้องเริ่มจากสลัดก่อนครับผม
ค่ะ ก็คือเลือกผัก
ครับผม
หนูหยิบเลยนะ
ชอบผักไหนก็หยิบผักนั้นได้เลยครับผม
อันเล็กๆอย่างเงี้ย หนูจะใส่หลายอย่างมันจะไม่ไม่หมด <laughs> เอาสองใบไหม
เอาสักสามก็ได้ครับ
สามก็ได้โอเค
อ่าครับผม
ฟืบอย่างนี้ค่ะแล้วก็
ครับแล้วก็เราก็ใส่พวกหนึ่งเม็ดมะม่วงพวกขิงนะครับ
เอ้ามีช้อนค่ะคุณผู้ชม
อ่า
อ่ะเราใส่ขิงไป
ขิง
ขิงเนี่ยก็เป็นสมุนไพรไทยนะคุณผู้ชมนะ ช่วยในเรื่องอะไรนะคะเชฟ
อ๋อช่วงนี้ช่วย แก้กระหายพวกเจ็บคอพวกขับลมครับผม
ขับลมอะไรก็ได้ โอเค แล้วก็เม็ดมะม่วง
ครับผม
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ พริก
พริก
สักหนึ่งแล้วกันเราเผ็ดน้อย แล้วก็
หอมแดงครับผมตัวนี้
หอมแดง สักนิดนึงแล้วกัน แล้วก็อะไรคะ
มะนาวครับผมมะนาว
มะนาว มะนาวนี่หั่นแว่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
หนึ่ง
แล้วก็มะพร้าวคั่วครับผ่ม
นี มะพร้าวคั่วนะคะ พระเอกของเราเลยก็ว่าได้นะคะ ของดีของเกาะสมุยเขาแหละ แล้วก็
แล้วก็เมี่ยงแล้วก็เอาปลาแซลมอนหนึ่งชิ้นครับผม
แซลมอน เชฟค่ะหนูว่าเนี่ยมันจะห่อไม่มิดห่อไม่มิด
นี่เราใส่ไปเลยก็คือเราตั้งปุ๊บก็ราดน้ำซอสตัวนี้ซอสนี้เราตักใส่ราดบนเลย
ก็คือราดซอสได้เลยเพราะว่าใส่ทุกอย่างครบแล้วแต่เชฟบอกว่าดอกไม้ที่เห็นสวยๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะ
ครับผม ใช่
เอ้าเชฟไข่หนูยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะ
ใช่
กินตอนไหนอ่ะ
เราใส่นี้ปุ๊บก็คือไข่ต่อเลยครับผม
<laughs> กินไข่ตามไป
ครับผม
อ๋อแต่ว่าดอกไม้นี่กินได้
ทานได้หมดครับผม
เชฟกินให้หนูดูก่อน
ให้ผมกินดูก่อนเลยอ่ะ
ใช่
ทุกอย่างทานได้นะครับหอมด้วย
เชฟอาการปกติไหมคะตอนนี้
ปกติครับผม
ปกติดีเราใส่ใส่ไปได้ค่ะเชฟกินได้ ฟับแล้วก็กินเข้าไปเลย
ครับผม
เอ้ย ฉากทำร้ายจิตใจมาอีกแล้ว ขอกินก่อนนะคะคำมันใหญ่มากเลยค่ะเชฟ โอ้เชฟค่ะ
ครับใส่ไปเลยครับผม
<laughs> ขออนุญาตนะคะอุ้ยหล่น อืม เชฟพูดก่อนเลยค่ะ
ครับก็คือส่วนมากเมนูตัวนี้นะครับผมก็คือส่วนมากจะเป็น popular เลยของเรานะครับก็คือเพื่อสุขภาพโดยตรง ส่วนนี้ก็คือแบบ ออเดอร์ แขกส่วนมากก็คือจะขึ้น top เลย
อืม
นะครับ ด้วยรสชาติ
นอกจากเมนูนี้ค่ะเชฟ ลูกค้าเขายังมีการ request เมนูอื่นอีกไหมคะ
ก็มีครับผมก็คือถ้าลูกค้า request มาเราทางทางโรงแรมของเราก็คือจัดจัดสรรให้นอกจากเรามีเมนูของสปาของเราอยู่แล้วนะครับเพื่อสุขภาพอยู่แล้วก็เราแขก request มาอยากได้อะไรทางโรงแรมเราจัดเต็มให้ครับผม
ส่วนใหญ่เมนูที่เขาอยากกินคืออะไรคะเพื่อสุขภาพเนี่ย
ส่วนมากก็จะเป็นพวกสลัดนะครับสลัดแล้วพวกหลายๆอย่างก็คือแบบคือแต่ถ้าเป็นเมนูของเราก็เป็นเพื่อสุขภาพโดยตรงอาหารของเราเพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพคือของเราไม่ได้จืดนะครับ
ค่ะ
เพื่อสุขภาพแต่มีรสชาติที่อร่อยด้วยครับผม
อันนี้ confirm บางคนคิดว่าอาหารเพื่อสุขภาพมันจะทานยากเห็นผักมันจะไม่อร่อยแต่จริงๆคือมันอร่อยมากค่ะมันกรอบนะคะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ย จริงๆเราไม่ชอบกินขิงกับหอมนะแต่พอมันรวมกันแล้วมันอร่อยมากๆเลยนะคะ
ครับ
อืมอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวให้เชฟได้ฝากนิดนึงค่ะว่า เรื่องของสุขภาพเนี่ยอาหารเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพแล้วก็ที่นี่เรามีดูแลในเรื่องนี้ด้วยนะคะลองเชิญชวนคุณผู้ชมมาทานอาหารเพื่อสุขภาพกันค่ะ
ครับผมก็ณตอนนี้ก็คือโรงแรมโนราบุรีของเราก็เรามีพวกสปานะครับสปาแล้วก็เรามีอาหารสปาของเรา ก็คือใครอยากลองดูสปาของเราก็พูดให้ว่าก็คือ ติด top เหมือนกันนะครับด้านอาหารสปาของเราก็หนึ่งเมนูของเราก็มีเยอะหลากหลาย
ค่ะ
สาสามารถ request ได้นะครับก็คือใครสนใจหรือว่าอยากมาลองทานที่โนราบุรีของเราก็ยินดีต้อนรับครับผม
หลังจากที่ผมไปทำการตลาดนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยเราทราบนะครับว่าตอนนี้เทรนด์ของเรื่องสุขภาพ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ย เป็นส่วนสำคัญมากให้ลูกค้ายุโรปเอเชียก็ดีนะครับ หรือออสเตรเลียก็ดีเนี่ย ตอนนี้ถือว่าเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นโรงแรมก็จะจำเป็นจะต้องปรับปรับรูปแบบเพื่อเซิร์ฟในเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็อาหารเชิงสุขภาพสปา wellness ต่างๆเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับเทรนด์ใหม่ของนักท่องเที่ยวที่ต้องการที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวเกาะสมุยในฐานะที่ผมเป็นผู้บริหารนะครับก็เล็งเห็นถึงความสำคัญเรื่องพวกนี้พยายามลงทุนหลายๆอย่างหลายๆด้านนะครับเช่นหนึ่งเราพยายามที่จะคัดเลือกเชฟนะครับ ที่ดูแลในเรื่องของอาหารสุขภาพ พยายามที่จะให้พนักงานเนี่ยได้ทราบถึงคุณสมบัติของสมุนไพรต่างๆอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของ basic นะครับสปาเราก็พยายามจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ที่ปรุงแต่งโดยวัตถุดิบของของเกาะสมุยมะพร้าวเป็นถือว่าถ้าเราเรียนกันสมัยก่อนมะพร้าวเนี่ยถือว่า มีการปลูกมากที่สุดในประเทศไทยที่เกาะสมุยเพราะฉะนั้นเราจะพยายามนำนำวัตถุดิบซึ่งเป็นพืชพันธุ์พืชนะครับพืชสวนครัวของของเกาะสมุยเช่นมะพร้าวเป็นตัวนำในเรื่องนี้ครับต้องมองถึงกายภาพของโรงแรมก่อนโรงแรมเนี่ยสร้างขึ้นมาด้วยด้วยกายภาพนะครับด้วยบริบท การ แบ่งโซนต่างๆเป็นโซนนิ่งต่างๆไม่ใช่เป็นตึกยาวนะครับไม่ได้เป็นตึกใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกตึกจะมีแค่เพียงหกห้องเราสามารถที่ทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเนี่ยเป็นส่วนตัวมันก็จะเหมือนมันก็จะเหมือนสโลแกนที่เรียกว่า Home away from home หรือว่า Hotel in Hotel แล้วบรรยากาศของโรงแรมเนี่ยก็จะมีบรรยากาศสีเขียวเป็นจำนวนมาก เรามีการปลูกต้นไม้เพื่อเพื่อที่จะทำให้ทัศนียภาพของโรงแรมเนี่ยเป็นทัศนียภาพในเรื่องของการ บริการแบบธรรมชาติที่สุดมากที่สุดนะครับเรามีสองไซส์มีฝั่งทะเลแล้วก็ฝั่งภูเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวสามารถเลือกพักได้ว่าจะพักฝั่งภูเขาหรือทะเลในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมการการดูแลในเรื่องการ กินอยู่หลับนอนนะโดยเฉพาะเรื่องรับประทานอาหารเนี่ยเราพยายามที่ รังสรรค์อาหารที่มันเป็นอาหารที่สร้างจากวัสดุนะครับที่ที่ผลิตเองหรือว่าเป็นพืชพืชประจำตระกูลของเกาะสมุยเพื่อให้มี story เล่ามี content เล่าเล่าเรื่องพวกนี้ครับอันนี้ถือว่าเป็น story ในการขายอีกรูปแบบหนึ่งครับโรงแรมโนราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปาเนี่ยเป็นโรงแรมที่บริหารงานโดยคนไทยเจ้าของก็เป็นคนไทยแล้วก็คนท้องถิ่น เราพยายามรักษาอนุรักษ์ธรรมชาติและรักษา รักษาสิ่งแวดล้อมให้ให้ได้มากที่สุดเพราะเราเป็นคนท้องถิ่นเราผู้บริหารทั้งหมดเป็นคนไทยทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตั้งตนเองว่าเป็นโรงแรมห้าดาวในสไตล์ไทยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการบริการอย่างดีเรามีห้องพักหลายรูปแบบอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับว่าเรามีพูลวิลล่าซึ่งปัจจุบันเนี่ยพูลวิลล่าเนี่ย ไซส์ของพูลวิลล่าเราเนี่ย สามจุดห้าคูณเจ็ดเนี่ยสามารถว่ายน้ำได้ไม่ใช่ plunge pool หรือไม่ใช่ว่าลงไปแช่แล้วก็เปิดจากุซซี่เรามีทิวทัศน์ทุกห้องนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราเห็น sea view ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยตอนนี้เรามีแพ็กเกจนะครับ เราเราใช้คำว่า Summer Package สำหรับคนไทยจริงๆราคาเริ่มต้นไม่แพงเลยครับ
การที่สมุยประสบความสำเร็จและกลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ไม่ได้เป็นที่ใครคนใดคนหนึ่ง หรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งค่ะ แต่ว่าต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคนทุกฝ่าย เมื่อนึกถึงการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือ Wellness Tourism นักท่องเที่ยวจะได้มีความมั่นใจและเลือกเมืองไทยเป็นจุดหมายปลายทาง
ก็ตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับเราได้พูดคุยกับทางภาครัฐนะครับแล้วก็เล็งเห็นนะครับว่าชาวต่างชาติเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มตลาดของเราเนี่ยได้นอกเหนือจากการมาท่องเที่ยวเชิง leisure หรือท่องเที่ยวเชิงพักผ่อนธรรมดาแล้วนะครับประเทศไทยเนี่ยหลังจากนั้นเรามีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของการป้องกันโรคเรื่องทางสาธารณสุขเนี่ยทำให้เกิดตลาดกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยได้ถูกจัดอันดับให้เป็น wellness destination อันดับสองนะครับของโลกนะครับซึ่งโดยโดยเป็น global Wellness Institute นะครับแล้วก็ตลาดของประเทศไทยเนี่ย wellness เนี่ยถือเป็นอันดับสี่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของเอเชียรองจากจีนอินเดียและญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยมีมีกลุ่มตลาดที่เรามองเห็นว่าเราสามารถเป็นจุดขายที่ดึงเข้ามาได้ซึ่งในปี สองพันสิบเก้า นะครับกลุ่มนักท่องเที่ยว wellness เนี่ยของประเทศไทยเนี่ยมีมากกว่า สิบห้าจุดห้า ล้านคนนะครับซึ่งสร้างรายได้นะครับมากนะครับค่อนข้างมากกว่า หกแสนล้านบาทนะครับตรงนี้เองเนี่ยเรามองเห็นว่าทุกคนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยใช้เงินเฉลี่ย สี่หมื่นหกหมื่น บาทต่อทริปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการ เพิ่มมูลค่านะครับในสิ่งที่เรามีนะครับแล้วก็ ที่ผ่านมานะครับเราก็ได้นำผู้ประกอบการนะครับได้หารือกับทางภาครัฐทำอย่างไรให้มีความเข้าใจเชิง wellness และผลักดัน wellness นะครับในเรื่องของนโยบายของทางภาครัฐเนี่ยเข้าสู่กับสู่สถานประกอบการหรือภาคเอกชนนะครับโดยมีภาพเดียวกันในขณะเดียวกันเราก็มีธรรมชาติที่สวยงามนะครับและเขาสามารถมาอยู่ได้นานๆโดยไม่รู้สึกว่าเขาต้องถูกบังคับเพื่อให้ เข้าคอร์สอะไรต่างๆนะครับตรงนี้เองเนี่ย ทางสุราษฎร์ธานีรวมถึงเกาะสมุยนะครับก็มีสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารนะครับซึ่งตัวสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราเป็นเป็น Herbal City อยู่แล้วโดยนโยบายของทางจังหวัดเองนะครับเรามีสมุนไพรมากมายมีผักผลไม้มีปลาที่จับเองเพราะฉะนั้นอาหารเหล่านี้เนี่ยได้ถูกนำไปปรุงเพื่อนำมาเป็นอาหารสุขภาพนะครับแล้วก็ นำออกมาเสนอจาก local สู่ global สู่สายตาชาวโลกนะครับโดยเพิ่มมูลค่าก็สำหรับเกาะสมุยเองนะครับนอกเหนือจากธรรมชาติที่งดงามผู้คนนะครับหรือสิ่งต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าหลังจากโควิดนะครับเราเป็นหนึ่งในสถานที่แรกๆที่เราเปิดเปิด ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นด้านการสาธารณสุขเนี่ยเราจึงได้หยิบจับนะครับสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเรานะครับแล้วก็ เราเป็นเพียงอำเภอเล็กๆอำเภอเดียวแต่เรามีโรงพยาบาลเอกชนกว่าหกโรงนะครับแล้วก็มีรีสอร์ทที่เป็น wellness เนี่ยระดับโลกที่ติดรางวัลได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยอยู่ที่เกาะสมุยและมีอีก เยอะแยะมากมายนะครับที่ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าเป็นคลินิกนะครับเวชศาสตร์ชะลอวัยต่างๆเนี่ยก็ได้เริ่มทยอยนะครับทำสัญญาหรือได้ดีลกับโรงแรมต่างๆแล้วนะครับก็เรื่อง wellness เนี่ยสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับเป็น wellness มีตั้งแต่ wellness ที่เอื้อมถึงได้ในราคาไม่กี่ร้อยบาทหรือหลักพันบาทท่านสามารถดริป วิตามินนะครับชะลอวัยอยู่ริมในบรรยากาศริมชายหาดได้ที่เกาะสมุยนะครับเป็นที่แรกนะครับก็ อยากให้ทุกท่านนะครับมาสัมผัสนะครับความสวยงามของเกาะสมุยนะครับรวมไปถึงท่านที่อยากรักษาสุขภาพนะครับมีที่นี่มีปลาสดๆมีอาหารทะเลสดๆนะครับมีการปรุงโดยใช้สมุนไพรนะครับมีคุณหมอมีทีมแพทย์นะครับจาก โรงพยาบาลต่างๆนะครับที่พร้อมจะนำเสนอแพ็กเกจ Wellness นะครับในราคาที่เอื้อมถึงได้นะครับอยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมเกาะสมุยด้วยครับ
ต้องยอมรับค่ะว่าสมุยวันนี้ได้รับการต่อยอดจาก Medical Tourism มาเป็น Wellness Tourism คือหมายความว่าคนที่มารับบริการไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนป่วย แต่เป็นคนทั่วไปนี่แหละค่ะ ที่มาท่องเที่ยวมาพักผ่อนในสถานที่ที่มีบรรยากาศดีๆ ทานอาหารดีๆ ได้ดูแลสุขภาพ และสามารถกลับไปใช้ชีวิต โดยที่มีสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่สนใจในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ จึงไม่ควรพลาดเกาะสมุยด้วยประการทั้งปวง และวันนี้ค่ะรายการเมืองไทยดีดีหมดเวลาลงแล้ว ครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันให้ได้ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ